นินจาฮาโตรินี่ก็ฮาโตริเหรอ
ไม่
ใช่แต่ว่า
คือ
ใช่นินจาฮา
คือฮาโตริ
แต่นางใช่
ตาริใช่
ฮาโตริฮัน
นินจาฮาโตริ
ฮาโตริชื่อจริงฮาโตริฮันโซไง
ใช่แต่ว่านางแต่นางว่านางไม่ได้แบบไม่ได้อยู่คนเดียวนางบอกว่านี่พวกนินจามันจะเป็นรวมกันเป็นกลุ่มเพื่อจะมาปก
ใช่แล้วมีตัวตนจริงแล้วมีเมืองที่เขาอยู่แล้วมีรูปปั้นด้วย
อ๋อ
ปักรักษาอะไรอย่างนี้
แต่ใช้ชื่อว่าฮาโตริฮันโซ
อ๋อ
เออ
นะ
เหรออ๋อเหรอไม่เคยรู้มาก่อนเลยอ่ะแล้วเพลงนี้ก็น่าจะเป็นเพลงของกลุ่มนินจาพวกนี้เหรอหากิโตนาโนไอโนเตโกเต
อืม
อากิโตเตโกเต โหรอโอ๊ยแกแสดงว่าการ์ตูนญี่ปุ่นหลายๆเรื่องนี่ก็แบบ
ใช่
มาจากเรื่องจริงใช่
มีเค้าโครงมาจากเรื่องจริงอย่างอีคิวซังก็เป็นเรื่อง
อืม
มี
ก็มีเรื่อง
จริง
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 ฮาโตรินั่นก็เป็นมาเกี่ยวข้องมา
เรื่องจริง
อันนี้น่าจะมาจากเรื่องจริงไหม
เรื่องอะไรคะ
เฮนเบกกับร่มวิเศษ โหรอเฮนเบกนี่เคยมีแบบมีมีความสำคัญต่อประวัติศาสตร์ ของญี่ปุ่นยังไงอะเฮนเบกกับร่มวิเศษ
ประเทศญี่ปุ่นนะฝนมันตกงี้
เออ
เออใช่
เขาก็อยากจะรณรงค์ให้คนอ่ะถือร่มเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเปียกแล้วมันจะเป็นหวัดเขาเลยแต่งการ์ตูนเรื่องเฮนเบะขึ้นมา
อ๋อ ปันอย่างนี้ปะโทเอ
เออเห็น้ไห
ย
มง่าย
แสดงว่าอันนี้ก็น่าจะมีเค้าโครงมาจากเรื่องจริงหมู่บ้านเพนกวิน
ๆอะไร
หรอ
สลัม
ไม่ได้ดูอ่ะ
หรอพระ พระอาทิตย์ที่ชอบกินไอติมในช่วงฤดูร้อนเนี่ย หรอ
เพราะว่าประเทศญี่ปุ่นเนี่ยบนธงชาติเนี่ยมีพระอาทิตย์อยู่หนึ่งดวงก็เสมือนว่าเป็นสถานที่แรกที่พระอาทิตย์มันขึ้นของโลกและลูกพระอาทิตย์เนี่ยหมายถึงชาวญี่ปุ่นอย่างนี้
อ๋อ อ๋อ
มันก็เลยเป็นอะไรไม่เกี่ยวเลยอะ <laughs> ทำไงดีมาเฮียรอมากลับมาอธิบายหน่อย
พยายามแล้วจริงๆ
อันนี้ล่ะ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 
อะไรคะ
อยากรู้จังเลย
อะไรคะ
อันนี้ได้มีเค้าโครงมาจากประวัติศาสตร์ญี่ปุ่นอะไรอะ
อะไรคะ
รันมาครึ่งอะที่โดนน้ำเย็นแล้วกลายเป็นผู้หญิงอะ
ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเขาน่ะมีกระเทยแต่เขาไม่เปิดเผยเพราะว่าคนพวกนี้ต้องเก็บตัวไว้เขาจะไปเปิดเผยที่ไหนเวลาเขาแช่ออนเซ็นอย่างนี้เขา
อ๋อ
อ๋อ
รู้สึกสนุกสนานขึ้นมา
เออจริง
ใช่ไหม
โอ
อ่ะโอ้
ผู้ชายผู้ชายรู้สึกสนุกสนานขึ้นมานางโดนน้ำร้อนนางก็แบบว้าย
้ย
กลายเป็นหญิงอย่างนี้
ปะโถเออเออเอออันนี้ฉันนับถือเขา
เอออันนี้อันนี้อันนี้จริงอันนี้
ใช่ไหม
จริงๆเออ
จริง
เออหลายอย่างอันนี้ล่ะโมโมทาโร่ล่ะที่เกิดจากลูกท้ออะ
เออเออ เรื่องของลูกท้อนั้นเป็นเป็นเรื่องที่จริงๆมาก
เพราะอะไร
เพราะว่าคนญี่ปุ่นเนี่ยกว่าเธอเคยเห็นว่าเขาจะเข้ามหาวิทยาลัยโตเกียวกันได้มาเขาต้องบนแล้วเขาต้องเรียนกันหนักมากจนบางคนนั้นถอดใจ
เออ
แล้วก็เกิดอาการ
พ่อแม่นะ
พ่อแม่บังคับด้วย
พ่อแม่บังคับให้เรียนหนักมากต้องเข้ามหาวิทยาลัยโตเกียวให้ได้ถึงกับเอาตังเมไปไปปาปาแปะกับผนังแล้วก็ยังทำไม่ได้ก็เกิดอาการถอดใจพ่อแม่ก็กลัวลูกจะฆ่าตัวตายก็เลยสร้างตำนานลูกท้อ
เออ เออ
ให้กับลูกนั้นอ่ะ ถึงลูกจะไม่ประสบความสำเร็จแต่พ่อแม่ก็ยังไม่ได้ว่าจะกดครึ่งอะไรนะจ๊ะนี่
เออ